เอาละฮะกับ เอาละฮะกลับมาพบกับผม Setsuna Kawaguchi กันอีกเช่นเคยครับผมกับเกม Starbound นะฮะ ซึ่ง ในนอกรอบในส่วนของนอกในของในส่วนของเกม Starbound นอกรอบผม ผมก็ได้ไปทำ side quest ของคนในคนในดาวคนในดาวตั้งมากมายครับผมจนได้ลูกเรือมาประมาณ สี่ห้า คนนะบางแล้วก็บางคนผมก็ผมก็ไอ้นั่นแหละฮะ ผมก็ บางคนผมก็ไอ้นะฮะคัดคนออก เพราะว่าต้องการพวกตำแหน่งเพิ่มตำแหน่งเพิ่มนะครับผม ซึ่งลูกเนาะซึ่งลูกเรือผมนั้นก็จะมีก็จะมีพวกฝ่ายเทคนิค พวกฝ่ายเทคนิคช่าง พวกฝ่ายเทคนิคช่าง แล้วก็พวกพวกพวกแล้วก็พวกฝ่ายฝ่ายพวกออกแบบชุดยูนิฟอร์มทั้งหลาย แล้วก็ยังมีพวกนอกกฎหมายที่ผันตัวที่ผันตัวมาช่วยเราอีกนะฮะ แล้วก็ สำหรับสำหรับเนื้อหาจริงๆของ part นี้จะเป็นการตามหา arti การไปเอา artifact ชิ้นที่สองนะฮะ น่าจะ artifact ชิ้นที่สองน่าจะอยู่ในด่านนี้นะฮะ ในถ้ำเอง ถ้ำถ้ำของถ้ำล่าถ้ำล่าถ้ำล่านั่นเองฮะ แต่ก่อนอื่น ขอเก็บของก่อนเพราะไม่งั้น เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีของไว้ขาย <laughs> แง่ล่ะ ก็ต้องเอาของไปอยู่แล้ว เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวส่วนในในส่วนของเครื่องดนตรีนั้นผมจะเก็บสะสมไปด้วยอ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะผมก็ อีกอย่างหนึ่งนะผมชอบเก็บสะสมเครื่องดนตรีมากเลยล่ะ และจะไม่ขายมันด้วย เพราะว่าเกมนี้มีเครื่องดนตรีเยอะแยะในเพลงนี้ ก็มาให้สะสมกันนะฮะสำหรับคนที่สำหรับคนสายคนที่ชอบสะสมเครื่องดนตรีนะฮะผม เอาละ ในเมื่อเราคุยกันไปแล้ว เราก็ต้องเราก็เริ่มภารกิจเลยดีกว่าหรือไม่ก็อาจจะคุยด้วยระหว่างระหว่าง quest นี้นะฮะด้วยกัน artifact ชิ้นที่สอง เป็นของชนเป็นของชนเผ่าฟลอรันชนเผ่าพืชชนเผ่าพืช ที่ที่ใช้ชีวิตร่วมกับพืช ดูมาดูกันว่า artifact ชิ้นที่สองนี้เราจะเจอบอสแบบไหนกันแน่ นะฮะเราจะเจอบอสแบบไหนกันแน่ครับผมใน artifact ชิ้นนี้นะฮะ เอาละ มาแล้ว เรามาแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลย เรายังมีของกินยังไม่ได้กินอีกเยอะ ดังนั้นเราขอกินก่อน อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่นี่ก็มีของที่นี่ก็มีของลับซ่อนอยู่เช่นกัน ดังนั้นเราขอไปเอาของก่อน สวัสดีครับ โอ้โห แต่ตรงนี้ดูท่าจะยากแฮะเพราะหนึ่งเลย หนึ่งเลยถ้าของถ้าจะเอาของลับหนานี้ได้ต้องหาจุดนั่นซะก่อนมั้ง สแกนหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหรือไม่ก็มันเป็นปริศนาก็ช่างมันเถอะ ถ้าหาของลับไม่ได้ก็ช่างมัน นะฮะ นั้นก็นั้นเราก็ลุยเลยดีกว่า ข้างล่างนี้มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีปุ่มลับอะไรเลย ไม่มีปุ่มลับอะไรเลย เอ๊ะ ตรงนี้ มันก็ดูปกติดีหว่า อืม แผ่นหินศิลานี่ก็ปกติดีหว่า อ๋อ อันนี้เมล็ดแครอท แครอทเหล็กไม่เอา เอาละฮะ ทุกคนก็คงคิดเหมือนกันผมแน่ๆว่าผมว่าผมจะผ่านด่านนี้ได้ยังไง แน่นอน ต้องผ่านอยู่แล้ว ไม่ผ่าน ไม่ผ่านก็ไม่ใช่ผมอะสิ อาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง เอาละหนังสือ บลาบลาบลาเกี่ยวกับตำนานต่างๆ แล้วก็เอาชุดไปขาย ถ้าใครถ้าใครจะฟาร์มเงินโดยที่ไม่รู้ว่าจะฟาร์มยังไงก็เล่นเนื้อเรื่องเล่นเนื้อเรื่องฟาร์มชุดเอาไปขายกันฮะ ฟาร์มชุดฟรีจากที่นี่ไปขายกัน นึกว่าจะนึกว่าจะเจอมอนแล้วเคลียร์มอนก่อน เดี๋ยวไม่ก็ข้ามตรงนี้ไปเลยก็ได้ เพราะมอนพวกนี้ก็คงไม่ได้ส่งผลอะไรมากอยู่แล้ว ก็แค่มอนที่ขวางทางเรานั่นเองนะครับผม โอ้โอ แต่ถ้าจะจริงจังแล้วก็จริงจังกับบอสสุดโอ้ย อืมยิงทำไมอืม จริงจังกับบอสนะผม บอกได้ว่าเนื้อเรื่องนี้ก็ ค่อนข้างจะดีแหละ เพราะว่ามันจะมีมันจะมีมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เชื่อมที่จะเชื่อมโยงเนื้อเรื่องทั้งหมด แต่คงแต่คงต้องไปพันคงต้องไปไอ้นั่นนะไปสำรวจไปสำรวจหาเบาะแสของ artifact ชิ้นที่สาม artifact ชิ้นที่ artifact ชิ้นที่สามก่อนไม่สิ artifact ชิ้นที่สองก่อนนะฮะ นี่คือ artifact ชิ้นแรกที่เราต้องหา ใช่ครับ โอ๊ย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  อันนี้ไม่ตลกแล้ว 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 อันนี้ไม่ตลกแล้วเราจะตาย ยิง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  โอ้โห ค้นกล่องมีแต่หญ้า อันนี้ไม่สิ อันนี้คือ artifact ชิ้นแรกผม ที่ขอโทษนะฮะที่ผมพูดผิด นี่คือ artifact ชิ้นแรกนะครับผม มั้งนะ หวัดดี เธอจะหวัดดีนูรุ แหมเป็นแชมเปี้ยน เปิดประตูสักทีเถอะ เลิกพลาดได้แล้ว ขอบคุณ แต่ก่อนอื่นขอย่างไก่ก่อน แล้วก็พวกนี่ด้วย พวกของกินด้วย เอาไว้เติมพลังงาน เพราะเราเราจะตีเพราะเพราะเราจะหิวตายถ้าเราไม่ได้กินอะไรเลย มาแล้ว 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 เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว วาร์ปเฮ้ย พื้นที่ต่างระดับวาร์ปไม่ได้ เฮ้ย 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 ไป ลงไป ลงไปบอกพิษสุด ออกไปออกพิษนุ่นออกไปลงไป อืมอย่างนั้นก็ค่อยสบายใจหน่อย แต่ก็ยังวางใจไม่ได้ค่อยยังวางใจอะไรไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะ กับดักมันก็เยอะ อาจจะโดนกับดักก็ได้โดนกับดักทีเดียวตายเลยก็ได้ นะฮะ แต่ก็ต้องระวังมากพอตัวนะผมศัตรูด่านนี้ก็แกร่งพอตัว แง่ละสิ ด่านเนื้อเรื่องมันก็แข็งแกร่งกันไปตามเนื้อเรื่องนะ ซึ่งทางนี้จะไปทางไหนก็ได้ซึ่งเส้นทางที่เลือกนี้จะไปทางไหนก็ได้ผม ทางแยกเยอะนี่ด่านเนี้ย quest ในเรื่องนี้ด่านแยกเยอะ โอ๊ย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  เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 เสียบตู้อย่าเพิ่งเสียบตู้โอ๊ย โอ๊ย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 มีดบาดแผลนะรู้ไหมอืม แข็งไปซะ นั่นนะฮะ ข้างบนยังมีอีกตัว และบนประภาคารก็ยังมีอีกตัว แต่เรายังไม่ไปตอนนี้ เราขอไปเอาของก่อน ข้างล่างนี่แหละ โอ้โห หน้ากากม่วงเอาไปขายนะเอาไปขายนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเก็บนะเอาไปขาย พวกแฟชั่นต่างๆเอาไปขายหมด เอ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหไม่ทัน สงสัยต้องออกจากรูเดิม และก็ขึ้นขึ้นไปจากการมาอีกทีหลังโอ้ยโอ้ย ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอาละขึ้นจากตรงนี้ได้ โอ้ยโอ้ยอึ๊บอืมอืม เฮ้ย โถ่ยฟันไม่โดน อาวุธแต่ละอาวุธนั้นจะมีความสามารถแตกต่างกันและจะมี skill ไม้ตายแตกต่างกันด้วย นะครับผมของเกมนี้ แต่มันก็ซ้ำนะ บางอันมันก็ซ้ำนะเนี่ย บางอันมันก็ซ้ำนะ ใช่ฮะ โอ้ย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  ไอ้เอาบูในเอาบูในไปบูมาในไป มาทำไมยัดรูไม่โยนโดนแค่เฉียดๆไม่ยัดรูโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดน นั่น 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 เอ้ย โชคดีเนี่ยที่ที่ที่โดนไฟเผาแค่นิดเดียว เอ๊ะอาวุธใหม่เหรอ อ๋อบรอดซอดอืมเอาไปขาย ไม่จำเป็นก็ ถ้าอาวุธไหนที่เราไม่ไม่อยากจะใช้หรือไม่ใช้ก็เอาไปขายได้โอ๊ยโอ๊ยวอพิษโอ๊ย เฮ้ จะมาฆ่าตัวเองแล้วใช่ไหม ปั๊บไปฟันหลัง ปั๊บไปฟันหลังขอบคุณมาก เอาละ งานนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะรอดไหม น่าจะรอดแหละ ดูทรงแล้วแต่ถ้ามอนเยอะก็อีกเรื่อง โอ้ยโอ้ยเลิกพ่นพิษสักทีได้ไหมอืมไป เอาแทงมั้ง เอาละตรงนี้รู้เลยว่าเป็นกับดักแน่นอน แต่ก็ต้องเอาชุด เพราะยังไง ผมก็ต้องเอาชุดไปขายเพราะเอาเงินไป เพราะต้องเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างแน่ๆ เอาละบ่อพิษบ่อพิษไปแล้ว ลงไปล่างล่างต่อ โอ้ย ลุบ ชนไปเลย เอาละตรงนี้ เขาลงไปข้างล่าง ไม่สิลงไปข้างล่างก็เสี่ยงเกินไปไปข้างบนดีกว่า ถึงจะมีถึงจะมีตัวคนอยู่ แต่ก็แต่ก็แต่ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้โดนตีอะไรบ้างโดนตีไม่ได้โดนตีอะไรมากเนื่องจากมีศัตรูแค่ตัวเดียวในด่านใน ในเส้นทางนี้ แต่กับดักเนี่ยสิ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะไม่งั้นเราจะตาย โอ้ย แต่ถ้าใช้แต่ถ้าใช้พวกเทคพวกเทคนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เอาละเรามาถึงปากทางแล้วว่าจะเราจะไปทางไหน จะไปทางแต่จะว่ายน้ำไป จะว่ายน้ำไปหรือจะไปซึ่งซึ่งหน้าเลย แต่ผมเลือกไปซึ่งซึ่งหน้านะเพราะว่าหนึ่งเลย เส้นทางมันก็ง่าย แถมเราได้แถมเราได้ล่อมันลงมันลงลงบ่อพิษอีก ก็คุ้มนะนะ คุ้มนั่นแหละที่ต้องคุ้มมันก็คุ้มนั่นแหละคุ้มมากเลยด้วย เพราะเราจะใช้ โมโลทอฟในการปาใส่หัวมัน นั่นแหละน้อยเนื้อหัวมันก็ได้เปรียบอยู่ เรามีโมโลทอฟมีแค่ห้าอัน ไอ้หมอนี่สงสัยต้องโดนปืนกับมัน ขอบคุณมากที่เดินที่เดินเข้ามาในดงไฟ ไม้ตูยิงซะดีๆ ยิงไม่โดน ขอบคุณมาก เอาละ ระเบิดระเบิดรังผึ้ง ครั้งน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้หรือเปล่านะ เอตรงนี้ Falling Dog อ๋อระวังหินด้วย ระวังหินถล่ม เฮ้ย โอ้เกือบ หินหินเลยหัวเราใช้เลยฮะ เอาละได้เวลาโหนโหนใหญ่ไปโหนใหญ่ไปโหนโหนเชือกแล้ว ฮึบ เอาละของอะไรไม่เอา เอ้า อืออย่างโชคดีที่ที่เดินที่ได้ damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่อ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 มันล่อมันล่อมัน ขอให้มันโดนขอให้มันโดนขอให้มันโดนสักตัวสองตัวก็ได้ มีตัวหนึ่งที่ไม่ได้โดน นั่นแหละดีมากไอ้หนูเร็วเร็วฮึบนั่นแหละ ฮึบ โดนขอให้โดนขอให้โดนขอให้โดน นั่นแหละดีมาก และก็ตัวสุดท้ายนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบต้องรีบผ่านต้องรีบผ่าน เฮ้ย ไอตัวไอตัวข้างบนนี่แหละตัวดีเลย ต้องรีบสอย หรือไม่สอยก็ได้ปล่อยมันผ่านไป แต่ผมเลือกที่จะสอยเพราะหนึ่งเลยขัดขวาง ขัดหูขัดตา และ รำคาญ รำคาญมาก ขอบคุณมากที่ตาย เองด้วย ไป เอาละเดี๋ยวปล่อยพันผ่านไปดี เออปล่อยมันผ่านไปดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาจากการมัน ยังไงซะ เราก็ผ่านด่านนี้แล้ว เมล็ดอ๋อบอนบูเก็บไว้เอาไปปลูกเอามั้ง เอาละหนังสือเก็บมาอ่านเก็บเข้าที่แล้วก็เอาของประดับไปไปขาย ตรงนี้ต้องรีบตรงนี้ต้องรีบ มาถึงแล้วภาพแมนเดตและ ปลั๊ก และสวิตช์ เอาละเปลี่ยนผ้าพันแผลเพราะว่าเราจะเจอบอสถ้ายิ่งฮิวช้าแล้วก็เสียเปรียบ แล้วก็ ยาแล้วก็ของกินเพิ่มความเร็ว และอีกอย่างเราจะเจอบอสแล้วซึ่งบอสของเราก็คือเจ้านี่ แจ๊ะ แจ๊ะแมลงปีแรงแข็งๆตัวนี้แหละแมลงเปลือกแข็งตัวนี้แหละ มันฟักแล้วมันฟักมาแล้ว มันฟักมาแล้ว ปาใส่ไม่ได้ผล ยิงต่อ โอ้มันจะมันจะมันจะโดนทับ โอ้ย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  เปลือกมันจะแตกแล้วถ้าเปลือกแตกนี่เราตีได้สบายๆเลยเนี่ย เฮ้ยมันทำไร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  เปลือกแตกเปลือกแตกเปลือกแตกปลา ปลาสิเว้ยปลา ปลา ปลาโอ้ยโอ้ยลูกมันลูกมันลูกมัน ลูกมันโอ้ย เฮ้ย ฮึบ หมดแล้วหมดแล้ว โอ้โอ เปลือกมันกลับมาแล้ว เองก็ต้องรอจังหวะที่เปลือกมันแตก โอ้ยโอ้ยลูกมันก็ขวางเลยเนี่ย ฮะตัวตัวโดนมาถึงเมื่อไหร่อืม ป้าป้าโอ้ย ไม่เป็นไรฮะเกาะเราก็เกาะเราก็ยังทนได้ระดับหนึ่ง แต่พวกสถานะต่างๆอย่างเช่นสถานะติดพิษนี่คงต้องหายาแก้ หรือว่าทนกับมันเอาละเปลือกแตกแล้ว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  เปลือกแตกแล้วเอาอะไรแทนดี อ่ะดาบแล้วกันแทนที่ โอ้ย ฮึบ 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 ลูกมันก็คอยขัดขวางแม่เราตีแม่มัน อึ๊บ เอาละ เลือดถึงครึ่งแล้วครึ่งทางแล้วฮะทุกคน เราจะได้เราจะได้ artifact ชิ้นที่สองกันแล้ว ไม่สิ artifact ชิ้นแรกเว้ย เอาละ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ ป้าป้าในมันก็ตายดี เอาละ โอ๊ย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 ลูกมันก็เยอะเหมือนกัน ฮึบ ฮึบ โอ๊ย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 เองต้องมาออกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาละทุกคน ดูนะที่ตลอดไหมเอาละเสือกแตกแล้วยิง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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอย่าเพิ่งมาเยอะขนาดนี้ได้ไหมไอ้พวกนี้ ไอ้ เดี๋ยวเราเข้าดูดูตัวนี้สักอย่างหนึ่งแซ่ อ๊บอ๊บ เอ้ยเอ้ย ตาย เย้ ตายพอดีและของมาและ อาวุธของอาวุธที่ drop จากบอสจะมีโอกาสน้อยมากที่จะ drop มาจากมัน แต่มันก็ drop จนได้ นะฮะ เอาแทนได้ดี อืม อาวุธบอสก็ใช้ได้อยู่นะ เอามาแทนที่ได้ชั่วคราวเลยทีเดียว ใช่ฮะ เอาละ ดีๆด้วยแชมป์ดีๆด้วยแชมเปี้ยนเอ๋ย เอาละพวกเขาก็คุยคุยกันฮะปล่อยพวกเขาคุยกัน และแล้วก็มาถึงช่วงที่เรารอคอยรับ artifact ชิ้นที่สอง สิ artifact ชิ้นแรกของ artifact ชิ้นแรก และนูรูก็คุยกับเราสักพักก่อนที่จะไปที่ ที่นั้นนะผม เอาละหนังสือ น่าจะเป็นหนังสือละมั้ง เอาละได้ปืนใหม่มาแล้วฮะ sniper rifle อืม เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน กลับไปที่ Ark กลับไปที่ Ark เสร็จแล้ว ไม่ไหวแล้วก็คือขึ้นรถต่อ ไม่สิไม่ขึ้นรถดีกว่า ใช้เทคนี่แหละ ลุย อึบเอาละฮะ นูนูรูนูรูน่าจะอาจมามากับเรานะฮะ เอาละเราเสร็จ quest เรียบร้อย quest ที่สอง quest quest เดินด้านหลัก quest ที่สองตามหาชิ้นตามหา artifact ของ ของเผ่าไฮโลติไฮโลติ ซึ่งเดี๋ยว part หน้าเราจะซึ่งเดี๋ยว part หน้าเราก็จะ ซึ่งเดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาหาตามหาเบาะแสของเผ่านี้กันนะผมเผ่าฮิโรติ และก็ที่สำคัญเลย และก็ที่สำคัญเลยเผ่าฮิโรติเผ่าฮิโรตินั้น นั่นสำคัญเลย quest ในเรื่อง quest ที่สองนี้จะ quest ในเรื่องของ artifact ชิ้นที่สองนี้จะเป็นนี้จะมีศัตรูตัวฉกาจที่เราต้องเจอ นะผมใช่ฮะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิป แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นของผม และไม่พลาดที่จะรับชมมัน เตรียมกด Like กด Sub กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในชีวิตประจำวันของผมเลยนะฮะ และก็อย่าลืมติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยฮะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปดีไปเพื่อนๆทุกคนได้ได้เพื่อนๆและคนรอบคนรอบข้างทุกคนได้ดูกันนะผมเพื่อความสนุกของทุกท่านนะครับผม สำหรับ part นี้คงต้องบอกลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ และเจอกัน part หน้าผมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องของผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับผม เจอกันครับผม